สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนร่วมกันรักโลกค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันโสภิตาสุรพินิจจะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องรวันดาประเทศปลอดพลาสติกค่ะ รวันดานะคะเป็นประเทศเล็กๆค่ะที่อยู่ทางระหว่างตอนกลางแล้วก็ตะวันออกของทวีปแอฟริกานะคะ ซึ่งกรุงคิกาลีนะคะเมืองหลวงของประเทศรวันดา ซึ่งเคยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ ในฐานะทุ่งสังหารในช่วงสงครามกลางเมือง ซึ่งมีผู้คนล้มตายมากมายนะคะ จากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่วันนี้นะคะคิกาลีกำลังกลายเป็นเมืองที่ทันสมัย ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้แวะมาเยือนนะคะ และที่สำคัญคิกาลีเป็นเมืองที่สะอาดอย่างเหลือเชื่อค่ะ คิกาลีนะคะพยายามเลียนแบบการพัฒนาเศรษฐกิจตามแนวทางของสิงคโปร์และกรุงโซลของเกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำให้เมืองทั้งเมืองนะคะ สะอาดปราศจากขยะที่รกหูรกตา มีการรณรงค์ให้ประชาชนนะคะ ร่วมกิจกรรมทำความสะอาดครั้งใหญ่ในชุมชนที่ตัวเองอยู่ค่ะ เดือนละครั้งนะคะ ก็คือทุกๆวันที่ สี่ ทำให้รวันดานะคะ กลายเป็นประเทศแรกในทวีปแอฟริกาค่ะ ที่ประกาศห้ามใช้ถุงพลาสติกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และประสบความสำเร็จในการลดปริมาณขยะพลาสติกอย่างเห็นได้ชัด โดยในซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าปลีกทั่วไปนะคะ จะใช้ถุงกระดาษสีน้ำตาลแทนค่ะ จะมีข้อยกเว้นแค่สำหรับคนขายเนื้อนะคะ ที่สามารถยื่นขอใช้ถุงพลาสติกสำหรับใส่เนื้อได้ค่ะ รวันดานะคะไม่ใช่ประเทศแรกหรือประเทศเดียวค่ะ ที่ผ่านกฎหมายดังกล่าวนะคะ บังกลาเทศต่างหากค่ะที่เป็นประเทศแรกนะคะ เพียงแต่รวันดามีการใช้บังคับอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยหน่วยงานจัดการสิ่งแวดล้อมของรวันดานะคะทำงานร่วมกับตำรวจท้องที่ค่ะ เพื่อปราบปรามผู้ฝ่าฝืน ซึ่งความสำเร็จของรวันดานั้นก็มาจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน รวมถึงประชาชนนะคะ ซึ่งรัฐบาลรวันดานะคะ ก็ได้ออกกฎหมายห้ามใช้ถุงพลาสติกอย่างเข้มงวดค่ะ รวมถึงกำหนดบทลงโทษนะคะ ที่รุนแรงสำหรับผู้ฝ่าฝืน และในขณะเดียวกันค่ะ ภาคเอกชนก็เข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์นะคะ ให้ประชาชนเนี่ยเลิกใช้ถุงพลาสติก โดยเปลี่ยนมาใช้ถุงกระดาษหรือว่าถุงผ้าแทนค่ะ นอกจากนั้นนะคะ รัฐบาลก็ยังรณรงค์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะคะ ในการคัดแยกขยะ แล้วก็นำขยะไปรีไซเคิลอีกด้วยค่ะ ผลลัพธ์จากมาตรการดังกล่าวเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้ปริมาณขยะพลาสติกในรวันดาเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ปริมาณขยะพลาสติกที่ไหลลงสู่แม่น้ำ แล้วก็ลำธารเนี่ยลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และปริมาณขยะพลาสติกที่นำไปรีไซเคิลนะคะ ก็มีเพิ่มมากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความสำเร็จของรวันดานะคะ ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศอื่นๆทั่วโลกค่ะในการลดปริมาณขยะพลาสติก โดยปัจจุบันนะคะก็มีประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศค่ะที่ประกาศห้ามใช้ถุงพลาสติกนะคะ เช่นประเทศแทนซาเนีย ยูกันดา โมซัมบิก หรือว่าเอธิโอเปียค่ะ สรุปแล้วนะคะ แนวทางการลดขยะพลาสติกของรวันดาจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ ก็คือ หนึ่ง การออกกฎหมายห้ามใช้พลาสติก รัฐบาลนะคะควรออกกฎหมายห้ามใช้พลาสติกบางประเทศค่ะ เช่น ถุงพลาสติก แก้วพลาสติก แล้วก็กล่องโฟม ควบคู่ไปกับการกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน ข้อสองนะคะก็คือการรณรงค์สาธารณะค่ะ ภาครัฐและก็เอกชนนะคะ ก็ควรร่วมกันรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยเลิกใช้พลาสติกค่ะ โดยเน้นย้ำถึงผลกระทบของพลาสติกต่อสิ่งแวดล้อมให้กับภาคประชาชนได้ทราบนะคะ ส่วนข้อสามค่ะจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชน ซึ่งประชาชนเองนะคะ ก็ควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองค่ะ โดยหันมาใช้วัสดุทดแทนพลาสติกนะคะ เช่นถุงผ้า แก้วน้ำสแตนเลสนะคะ หรือว่ากล่องกระดาษค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการคัดแยกขยะแล้วก็นำขยะไปรีไซเคิลนั่นเองค่ะ ซึ่งภาคประชาชนนะคะ ก็ควรคัดแยกขยะแล้วก็นำขยะนะคะไปรีไซเคิลเพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปฝังกลบนั่นเองค่ะ ซึ่งความสำเร็จของรวันดานะคะ ก็แสดงให้เห็นค่ะว่าหากทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมมือกันอย่างจริงจัง ก็สามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนได้ค่ะ ครั้งหน้านะคะ รายการ Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ